ก็ค่อยลาดมาเรื่อยๆนะก็เป็นรางเนี่ย ความลึกก็ค่อยเพิ่มขึ้นถ้าหากตรงนี้สิบตรงนี้สิบเมตรเนี่ย นะ ถ้าหากตรงนี้สิบเมตรเนี่ยมาวัดที่ระดับถนนเนี่ยตรงนี้ก็ต้องลึกลงไปประมาณ ประมาณห้าเซนติเมตร นะเอียงไปจากจุดเริ่มต้นถึงจุดถึงจุดปลายแล้วแต่ว่าจะให้น้ำออกไปทางไหนถ้าจากบ้านทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ให้ออกหน้าบ้าน เพราะว่าตรงหน้าบ้านมันจะมีท่อระบายน้ำรับอยู่นอกจากบางคนบ้านข้างหลังบ้านเป็นคูคลองก็ออกหลังบ้านได้ นะถ้าสิบเมตรก็ลงมาห้าเซนถ้าเกิดยี่สิบเมตรก็สิบเซนอะไรประมาณนี้ นะก็ค่อยเอียงไปเรื่อยๆ
อาจารย์คะแล้วตรงที่ว่าท่อแปดนิ้วนี่หมายความว่าตรงปลายรางใช่ไหมคะ
ครับ
เอาท่อแปดนิ้วตรงนี้เป็นตัวหมายว่าตรงว่าไม่อยู่ตรง
อ๋อตรงนี้มันจะเป็นผ่าครึ่งครับสมมติว่ารางเราเป็นแบบนี้นะ นะถ้าหากรางคอนกรีตจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะถ้าใช้ตัว ท่อแปดนิ้วมันก็จะเป็นลักษณะเป็นโค้งๆอย่างนี้ นะตรงนี้ก็เทคอนกรีตหยาบปิดซะ อะไรนะฮะ ผ่าท่อเขาช่างเขาจะทำเขาจะมีเครื่องแบบเครื่องเจียร์ครับเราก็ผ่าปื๊ดมาเอาท่อลากไปปื๊ดผ่าง่ายนิดเดียว นะจริงๆถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาบอกว่ารางที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นรางเป็นรางตัว วี เป็นรางตัว วี แต่รางตัว วี เนี่ยมันผมไม่เห็นมันมีขายที่ไหนนะมันใช้ยากผมก็มา adapt เองเป็นเป็นใช้ท่อกลมแล้วตัดครึ่ง นะตอนแรกที่ทำก็ห่วงห่วงว่ามันจะทำได้ไหมช่างก็บอกโอ้ยไม่มีปัญหาโอ้โหเขาใจกล้ามากนะเขาทำให้ดูนี่ขนาดแค่ท่อสองนิ้วอันแค่นี้เขาจับเนี้ยปื๊ดไปเลยโอ้โหผมมองมองด้วยความเสียวไม่รู้จะตัดนิ้วเขาหรือเปล่าเขาก็เห็นทำได้นะสบายมากบอกว่าไม่มีปัญหาง่ายมาก ครับก็อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ที่คิดว่ามีประโยชน์นะคือผมทำทำแล้วทำเองแล้วแล้วก็ได้ประโยชน์ นี่ไง
อาจารย์ครับอ่า บ้านที่ต่ำกว่าถนน
อะไรนะ
บ้านต่ำกว่าถนนบ้านเราทำไง
บ้านต่ำกว่าถนนเหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเคสต่อไป <laughs> เดี๋ยวผมจะพูดพูดให้ฟังด้วยครับ
ส่วนใหญ่เป็นยังไง
ครับ นะ ระบบป้องกันน้ำท่วมนะถ้าบ้านต่ำกว่าถนนเนี่ยมันโอ้โหมันไม่รู้ทำยังไงนะบ้านผมเนี่ยบ้านบ้านของคุณตาผมเนี่ยเห็นชัดเจนสมัยก่อนตอนผมเด็กๆเนี่ยนะบ้านทำเป็นบ้านลักษณะโบราณเนี่ยนะยกขึ้นไปข้างล่างเนี่ยเก็บของได้จอดข้างล่างเก็บของได้คนเดินก้มๆหัวหน่อยเดินผ่านได้ใช้เป็นที่เก็บของเก็บเขิงได้ พอถนนเขาทำยกขึ้นมาระดับบ้านก็ยกตามยกตามจนทั้งเดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นที่อยู่ของหมาแล้วเพราะว่าออกมาแค่นี้เองนะหมามุดก็มีความสุขมากเลยอยู่ใต้บ้านวิ่งกันเต็ม นะก็ เรื่องป้องกันน้ำท่วมเนี่ย ค่อนข้างยาก นะค่อนข้างยากเพราะผมถึงบอกว่าทางเลือกอันดับแรกเนี่ย พยายามหนีปัญหาน้ำท่วมคือยกให้สูงสูงไว้ นะยกบ้านแล้วก็ถนนในบ้านเนี่ยให้สูงกว่าถนนหลักมากๆนะคุณจะเห็นว่าถนนทางหลวงก็ยกทีก็ยกเป็นเมตรเลยนะ นะเขาไม่ได้ยกแบบเกรงใจนะเขานานๆทีเขาทำทีเขายกทีเป็นเมตรนะบ้านแถวสุขุมวิทเนี่ยบ้านสมัยก่อนเดี๋ยวนี้อยู่ต่ำกว่าถนนหมด นะถ้าสร้างบ้านใหม่นะถมเอาเยอะๆนะถมเยอะๆทำไปสูงๆนะกันปัญหาน้ำท่วม ถ้าหากเป็นการปรับปรุงเนี่ยคือบ้านอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำท่วมเนี่ยแน่นอนอย่างแรกต้องมีเขื่อน นะทำเป็นเขื่อนกั้นน้ำ นะทำเป็นเขื่อนกั้นน้ำรอบบ้านอาจจะทำเป็นถ้าตรงทางเข้าออกของบ้านก็คงเป็นเนินให้รถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ถ้ารอบข้างก็ทำเป็นเขื่อนไว้นะทำเป็นเขื่อนจะเป็น อ่าจะเป็น กำแพงอิฐก็ได้นะหรือว่าบางคนใช้เป็นแผ่นแผ่นเหล็กเสียบลงไปก็ได้แผ่นพลาสติกหนาๆเสียบลงไปก็ได้นะแต่ที่ต้องระวังเนี่ยคือเราต้องเผื่อไว้ว่าไม่ให้น้ำมันข้ามเขื่อนนี้มาให้ได้คือวัดระดับน้ำสูงสุดแล้วเผื่อขึ้นไปอีกประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซน นะบางคนก็ใช้กำแพงบ้าน นะเป็นเขื่อนกั้นน้ำ นะเวลาใช้กำแพงบ้านเป็นเขื่อนกั้นน้ำเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงว่าสมมติว่านี่เป็นกำแพงบ้าน อ๋อยังไม่ นะ สมมติว่านี่เป็นกำแพงบ้านเนี่ย นะอันนี้เป็น นี่เป็นบ้านเรานะ นะอันนี้เป็น น้ำท่วม นะ อันนี้เป็นพื้นพื้นบ้านเราเนี่ย นะส่วนใหญ่เวลาคนทำกำแพงเนี่ยเขาก็จะทำเฉพาะเท่าที่จำเป็นต้องทำ คือทำตั้งแต่ระดับประมาณผิวดินขึ้นมาข้างบน ระดับใต้ดินไม่ได้ทำนะถ้าระดับใต้ดินไม่ได้ทำเนี่ยน้ำก็จะรั่วจากนี่เนี่ย เข้ามาที่บ้านได้ นะวิธีที่จะทำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากจะทำกำแพงกันน้ำท่วมเนี่ยมันต้องมีตัวเนี้ยลึกลงไป นะลึกแค่ไหนเขาบอกว่าต้องอย่างน้อยเท่ากับระดับน้ำสูงสุด อย่างเช่นถ้าหากเราบอกว่าน้ำเนี่ยท่วมขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยสามสิบเซนเนี่ยตรงนี้ต้องลึกลงไปอีกอย่างน้อยสามสิบเซน นะเพราะเขาบอกว่าเมื่อไหร่ลึกลงไปตัวนี้เนี่ยโอกาสที่น้ำมันจะลอดมาอย่างนี้เนี่ยมันมีน้อยมาก นะการซึมของน้ำจะน้อยมาก นะต้องลึกลงไปยกมาก นะแล้วก็ ตัว ตัวพอพอออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มีพออันนี้คือเรากันน้ำจากข้างนอกไม่ให้เข้าเราได้ละ นะอันนี้อย่างแรกต้องกันน้ำข้างนอกไม่ให้เข้าก่อนนะอย่างบางกรณีที่กันไม่ได้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย นะมีปัญหาน้ำท่วมน้ำท่วมนะมีปัญหาทุกปีอ่ะนะฝนตกหนักๆน้ำท่วมทุกปีผมก็ไปถามเขาก็บอกว่าระดับน้ำสูงสุดแค่ไหนบอกว่าสูงกว่าถนน เพราะถ้าเกิดน้ำสูงกว่าถนนเนี่ยไม่ต้องสูบ <laughs> สูบไปก็เท่านั้นน้ำไม่มีอะไรกันน้ำ นะอย่างแรกต้องทำต้องยก ทำเป็นเขื่อนรอบจะเป็นใช้คันถนนใช้อะไรก็ได้แต่ต้องยกให้สูงกว่าระดับน้ำไว้มากๆเผื่อไว้ นะ ถ้าหากคุณกั้นตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยที่เหลือน้ำมันน้อยละนะน้ำที่จะมาก็คือน้ำฝนที่จะมาจากฟ้าเนี่ยนะความที่ความปริมาณน้ำก็ไม่มากนัก นะก็มาแล้วเราก็ทำเป็นบ่อสูบน้ำนะทำรางระบายน้ำรอบบ้านปกติเหมือนทำน้ำฝนธรรมดาแล้วตรงที่ปลายจุดจุดจบเนี่ยก็ใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำนี้ออกไป นะก็ อันนี้คือผมยกตัวอย่างเช่นว่าจริงๆแล้วคำนวณมาแล้วค่อนข้างจะวุ่นๆนะ เพราะว่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบ้านเดิมที่บอกว่าพื้นที่ประมาณร้อยตารางวา ปริมาณเครื่องสูบน้ำก็ หกสิบถึงแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง นะถ้าหากไหนๆจะซื้อแล้วเนี่ยปกติผมจะมักจะแนะนำว่าให้ซื้อมากกว่าหนึ่งเครื่องเพราะว่าฝนบ้านเรามันไม่แน่นอน บางทีมันตกหนักตู้มมาเลยแล้วก็หยุด นะบางทีตกหนักก็ตกทั้งวันก็มี นะนั้นเรื่องฝนเนี่ย เนื่องจากมันเดาไม่ได้นะในเวลาออกแบบเราก็มักจะออกแบบเผื่อไว้เยอะๆอย่างเช่นออกแบบอย่างเช่นของกทมเนี่ยออกแบบใช้เครื่องสูบน้ำห้าเครื่องเวลาซื้อจริงก็ซื้อสิบห้าเครื่อง เผื่อไว้อีกสามเท่าเผื่อเครื่องสูบน้ำชำรุดเผื่อน้ำมาเผื่ออะไรก็เผื่อไว้เยอะๆเพราะท่วมทีมันเดือดร้อนมหาศาล นะเผื่อไว้เยอะๆนะเอ่อ เรื่องของเครื่องสูบน้ำระบายน้ำเนี่ยมักจะมีตัวขนาดใหญ่ๆนะนี้ผมก็คำนวณคร่าวๆมาว่าขนาดของเครื่องสูบน้ำเนี่ยนอกจากดูอัตราการไหลแล้วเนี่ยก็ควรจะมีขนาดประมาณสักประมาณสองกิโลวัตต์ นะแต่อันนี้เราไม่ต้องไปเดือดร้อนมันเพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้สูบตลอดเวลาไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับปั๊มน้ำประปานี่สูบเฉพาะตอนน้ำท่วมนั่นเอง นะถ้าน้ำไม่ท่วมก็ไม่ต้องไปสูบมันก็ปล่อยให้น้ำมันไหลตามธรรมดา เมื่อไหร่หน้าน้ำขึ้นก็อาจจะมีปีนึงอาจจะมีสักเดือนเดียวมั้ง นะก็มาก็ค่อยค่อยมาเปิดไว้นะแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างที่ว่าว่าควรจะเป็นลักษณะอัตโนมัติ นะว่าถ้าเมื่อไหร่น้ำมันน้อยก็อย่าไปรอให้มันท่วมแล้วค่อยสูบเพราะว่าสูบเนี่ยมันมันใช้เวลาพอสมควรนะต้องพยายามรักษาระดับน้ำในบ้านเนี่ยให้ต่ำตลอดเวลาเมื่อไหร่น้ำมาปุ๊บสูบออกไปเลยอย่าไปรอให้แบบปริ่มบันไดก่อนแล้วค่อยสูบอย่างเงี้ยมันไม่สูบไม่ทัน นะไม่ทัน นะถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะเป็นทำเป็นบ่อพักนะอย่างที่แนวนโยบายราชดำริที่เราเอามาใช้อย่างเช่นเป็นบ่อแก้มลิงเนี่ยก็เป็นหลักการเดียวกันว่าเรามีบ่อสักอันบ่อหนึ่งสูบน้ำบ่อนั้นให้มันแห้งเอาไว้ก่อนเวลาฝนตกมาน้ำมันก็ไปพักอยู่ที่บ่อนั้นแล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำก็สูบนานๆได้ นะสูบนานๆได้อย่างของกรมชลเนี่ยเขาบอกว่า อย่างของบ้านเราเราบอกว่าน้ำท่วมผิวน้ำเนี่ย เรากะว่าท่วมประมาณสักไม่ควรจะท่วมเกินสิบห้านาที นะถ้าอย่างของอันนี้ดูที่อะไรดูที่ความเสียหายเป็นสำคัญนะอย่างเช่นของสยามสแควร์เนี่ยเขาบอกไม่ได้เลยนะสองนาทีเขาก็ไม่ให้ท่วม คือถ้าเกิดเป็นน้ำมันอยู่ที่ผิวถนนปุ๊บเนี่ยนะพอรถวิ่งน้ำกระเด็นเนี่ยคนขายของไม่ได้คนเดือดร้อนคนไม่อยากมานะเขาพยายามทำทางระบายน้ำให้น้ำตกมาปุ๊บลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย นะอันนั้นก็จะค่อนข้างจะ ยากกว่าเครื่องสูบน้ำต้องมีขนาดที่เยอะมาเมื่อไหร่สูบออกไปหมดเลย นะถ้าอย่างของกรมชลเนี่ยเขาบอกว่าเขา ไม่เดือดร้อนเพราะดูตามอะไรนะเขาดูตามความเสียหายคือข้าวเป็นหลัก เขาบอกว่าต้นหญ้าต้นข้าวต้นพืชผลของที่แถวนั้นปลูกเนี่ยทนน้ำท่วมน้ำท่วมได้สองอาทิตย์ไม่ตาย เขาก็ใช้เวลาบอกว่าน้ำท่วมมาในนี้แล้วก็ใช้เวลาสองอาทิตย์ในการสูบน้ำออกก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นการเลือกก็ก็แล้วแต่ความจำเป็น นะว่าถ้าเสียหายมากก็ใช้เยอะๆ